สารจากเหล่าโกลเด้นวัน หรือปรมาจารย์แห่งแสงสุริยะ เรื่อง ควบคุมความคิดของคุณ ความคิดทั้งหมดทั่วจักรวาลเมื่อเสร็จสิ้นแล้วจะแสดงความเป็นจริงดังที่เราได้อธิบายไปก่อนหน้านี้ จิตสากลเป็นตัวกระตุ้นสำหรับการสร้างความจริง เมื่อความจริงเสร็จสิ้นมันจะส่งต่อไปยังจิตใต้สำนึกและจิตใต้สำนึกมีปฏิสัมพันธ์โดยตรงกับจิตสากล วิญญาณสามารถวางแผนความจริงได้โดยไม่ต้องดำเนินการตามกระบวนการความจริงให้เสร็จสิ้น เมื่อความคิดวางแผนเหล่านี้ดำเนินไปในจิตสำนึก ไม่มีอันตรายใดที่ความคิดวางแผนเหล่านี้จะสร้างสถานการณ์กรรมที่เป็นไปได้สำหรับจิตวิญญาณ เนื่องจากการวางแผนความคิดจะไม่สร้างความจริงจนกว่าจะรวมส่วนผสมทั้งหมดเข้าด้วยกัน ขอแนะนำให้แต่ละวิญญาณเข้าใจคุณค่าของการควบคุมความคิดของจิตวิญญาณซึ่งไม่มีความเป็นไปได้ที่จะปล่อยให้ความคิดสุ่มสร้างประสบการณ์กรรมสำหรับจิตวิญญาณ จิตสำนึกของวิญญาณใช้เหตุผลและประสาทสัมผัสทั้ง5อย่างต่อเนื่องเพื่อวิเคราะห์ประสบการณ์ของพวกเขา เมื่อจิตสำนึกมีสมาธิหรือจดจ่อกับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง จะไม่มีการรบกวนจากความคิดภายนอก เมื่อจิตสำนึกอยู่นอกโฟกัสจิตสำนึกที่ไม่มีวินัยจะถูกรบกวนจากความคิดภายนอกแบบสุ่มซึ่งสามารถสร้างประสบการณ์แห่งกรรมให้กับจิตวิญญาณได้ ในมโนสำนึกของจิตวิญญาณที่ไร้ระเบียบวินัยอิทธิพลจากภายนอกสามารถมาจากแหล่งต่างๆมากมายแหล่งที่มาหลักแหล่งหนึ่งคือความคิดเชิงเหตุผลของวิญญาณเอง การตัดสินเกี่ยวกับวิญญาณอีกดวงหนึ่ง วิธีที่จิตวิญญาณอื่นแต่งตัวเดินพูดหรือแสดงออกความคิดตัดสินเหล่านี้สร้างประสบการณ์ที่เป็นกรรมสำหรับจิตวิญญาณ วิญญาณแต่ละดวงมีหน้าที่รับผิดชอบต่อทุกความคิดที่ผ่านจิตสำนึกไปสู่จิตใต้สำนึกและโต้ตอบกับจิตสากล ด้วยเหตุนี้วิญญาณจึงต้องเรียนรู้ที่จะเฝ้าติดตามทุกความคิดที่กำลังประมวลผลในจิตสำนึกของตนและอาจปฏิเสธความคิดนั้นหรือดำเนินต่อไปและเสร็จสิ้นกระบวนการคิด เมื่อจิตวิญญาณเข้าใจอย่างแท้จริงและน้อมรับความรับผิดชอบในฐานะพระเจ้าผู้สร้างร่วม ความคิดที่ใส่ใจของพวกเขากำกับอย่างเหมาะสมจะสร้างความเป็นจริงที่พวกเขาปรารถนาและความหมายของความคิดของพวกเขาจะนำไปสู่มิติใหม่ในการตระหนักรู้ของชีวิต โปรดจำไว้ว่าจิตใจที่มีสมาธิจะไม่อนุญาตให้ความคิดสุ่มเสี่ยงรบกวนการคิดอย่างมีสติ การทำสมาธิเป็นวิธีการเริ่มต้นที่จะตระหนักถึงกระบวนการคิดของคุณ เทคนิคนี้ใช้ได้ดีหากจิตวิญญาณเชื่อว่ากระบวนการคิดของพวกเขากระจัดกระจาย จุดประสงค์ของการนั่งสมาธิคือการปลูกฝังระเบียบวินัยในวิธีที่วิญญาณจะรับรู้ถึงความคิดของตน เมื่อวิญญาณตระหนักถึงความคิดของพวกเขาและเข้าใจว่าความคิดแบบสุ่มปรากฏขึ้นในรูปแบบความคิดของวิญญาณอย่างไร ความตระหนักรู้ที่มีสติมากขึ้นจะพัฒนาในรูปแบบความคิดของจิตวิญญาณ แม้ว่าการทำสมาธิจิตวิญญาณจะต้องเรียนรู้ที่จะควบคุมกระบวนการคิดของตนและรับรู้ถึงความคิดที่สุ่มเสี่ยงเหล่านี้และกำจัดความคิดเหล่านี้ไม่ให้เข้าสู่จิตสำนึกของจิตวิญญาณ สิ่งนี้ต้องใช้การฝึกฝนและให้รางวัลในหลายระดับ เราต้องการพูดถึงว่าความคิดที่สงสัย ความกลัว ความกังวล และความไม่แน่นอนไม่มีอยู่ในจิตสำนึกของจิตวิญญาณ ความคิดเหล่านี้จำเป็นต้องกำจัดออกไปให้หมด ในฐานะพระเจ้าผู้สร้างร่วม คุณต้องเข้าใจว่าความคิดในลักษณะนี้อยู่ในกระบวนการเรียนรู้ของวิญญาณเพื่อช่วยวิญญาณในการเอาชนะรูปแบบความคิดประเภทนี้ จิตสากลจะไม่สนับสนุนรูปแบบความคิดประเภทนี้หากไม่ได้รับบทเรียนแห่งกรรมให้เรียนรู้ เมื่อวิญญาณเรียนรู้ที่จะรับรู้ถึงความคิดแต่ละอย่างที่เข้ามาในจิตใจ กระบวนการสื่อสารกับจิตสากลก็จะเกิดขึ้นโดยตรงและทันที เมื่อดวงวิญญาณมีคำถาม จิตสากลจะให้คำตอบทันที และดวงวิญญาณจะรับรู้คำตอบ กระบวนการนี้เกิดขึ้นทันที เมื่อคำถามของจิตวิญญาณได้รับการอำนวยความสะดวกทันทีโดยจิตสากล เนื่องจากส่วนผสมทั้งหมดมีอยู่ ความกลมกลืน ความสมดุล ระเบียบ และเอกภาพ เพื่อประโยชน์ของทุกคน กระบวนการนี้เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติในขณะนี้ แต่ด้วยการรับรู้ที่ไร้ระเบียบวินัย วิญญาณจะไม่ได้ยินเสียงตอบรับจากจิตสากล เราจะสื่อสารเกี่ยวกับวัตถุประสงค์ของการรักษาในการติดต่อครั้งต่อไปของเรา ให้คุณเตือนตัวเองอยู่เสมอ ในขณะที่คุณเล่นในพื้นดินแห่งชีวิต ว่าคุณเป็นใคร และทำไมคุณถึงมาที่นี่ คุณเป็นผู้สร้างร่วมพระเจ้า ในการฝึกฝนตามความรักที่ทุ่มเทของคุณ และการรับใช้พระเจ้าอย่างสมบูรณ์ จากเหล่าปรมาจารย์ Golden One Master ปรมาจารย์ โดย Boos Day